สวัสดีค่ะ ในวันนี้นัทจะพามาดูสนามเด็กเล่นที่ประเทศลักเซมเบิร์ก เนื่องจากว่าช่วงนี้นัทและลูกๆมาเยี่ยมพี่สาวนะคะ นัท แล้วก็ลูกสองคนขับรถมาด้วยกันจากประเทศฝรั่งเศส มาเยี่ยมพี่สาวนะคะ พี่สาวนัทอยู่ที่ประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ ก็มาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง พร้อมๆกันนะคะ นัทเองอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส พี่สาวมาอยู่ที่ประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ เป็นยังไงคะ ดูสิคะ สนามเด็กเล่นเล็กๆนะคะ แต่ว่าสะอาดมากเลย เราเห็นภาพไกลๆนี่นะคะ ไม่มีเศษขยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ อ้าว ปรากฏว่านะคะ ตรงนี้เนี่ยนัทเห็นป้ายนะคะ เขาบอกชื่อสนามเด็กเล่นเนี่ยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ มีป้ายสัญลักษณ์บอกว่า ให้ทิ้งขยะลงถัง แล้วก็ไม่ให้เอาสุนัขเข้ามานะคะ มิน่านะคะ สะอาดเชียวนะคะ แล้วก็ไม่ให้มีพวกแบบเขาเรียกของมึนเมา เข็มฉีดยาอาจจะมีวัยรุ่นนะ เล่นยาหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้เนาะ แต่ว่ามีภาพห้ามทิ้งเข็มฉีดยาห้าม อ่า เขาเรียกว่าอะไร ห้าม ห้ามมา ห้ามมาใช้สถานที่ตรงนี้เป็นที่มั่วสุมว่างั้นเนอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้พวกสุราอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะ ไม่ให้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือให้เด็กเล่นนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ยนะคะ เขามี signale เลยเนี่ยแสดงว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยให้สแกนบาร์โค้ดแล้วก็ signal ส่งสัญญาณไปได้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ มองไกลๆนี่ก็ดูรู้เลยนะคะว่าสะอาดมากเลย ดูที่หญ้านะคะ เขียวมากเลย ทรายนี่ก็สะอาดเชียว เด็กๆเป็นไงสนุกไหมลูก สนุกสิ แต่ว่ากลัวนิดนึงนะคะ อันนี้ให้ ไต่เชือกฝึกกล้ามเนื้อค่ะ ปีนขึ้นไปแล้ว ก็ ลงมาจะลงทางไหนก็ <laughs> ก็ลงได้นะคะ จะขึ้นแบบปีนเชือก ปีนบันไดก็ได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วตรงนี้ก็ที่นั่งพักผ่อนสำหรับผู้ปกครอง แล้วอันนี้เป็นสไลเดอร์ค่ะ เห็นไหมคะ สะอาดมากเลย แล้วก็ ตรงนี้เป็นชิงช้าค่ะ ดูแล้วนะคะ ประเทศ Luxembourg นี่น่าอยู่มากๆเลย อะไรก็ สะอาดนะคะ แต่ว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็น ก็จะหนาวกว่าที่ฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าอยู่ทางตอนเหนือ จากบ้านนัดขับรถมานะคะ ขับผ่านทาง autoroute นะคะ ก็คือไฮเวย์บ้านเรานั่นแหละค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ
Deux, trois.
วิอังเดทัวนะคะ จากบ้านขับรถมา สามชั่วโมงกว่าๆค่ะ แฟลาเกอร์ แฟลาเกอร์ อ่า
Madame, je double. Allez.
อ่ะอ่ะเอลิน เอลิน หนูลงมาก่อนเลยค่ะลูก เดซอง
Mais veux,
ว้าว
je veux attends. Je veux il y a Alan et Eline juste sur Alan.
อ๋อโอเค โอเค โอเค next time อ่ะอลันลงลูกลงก่อนเลยค่ะ น้องอยากให้อลัน ลงพร้อมกันกับน้อง อ่ะอลันเอลินอเลอเลมองเท มองเต มองเต
Ah, je vois, elle veut que je descende avec Eline.
วีเอเวอร์กัมซา น้องเอลินอยากจะให้พี่อลันลงพร้อมๆกันกับน้องเอลินนะคะ อ้าว อ่ะหนูนั่งลง อ่ะแล้วก็รอพี่อลันค่ะ
Oui.
อ่ะกอดเอวน้องสิลูกไม่งั้นจะลงพร้อมกันเหรอ อ้าว
Oui, voilà.
นะ อ่ะกอดเอวน้องถึงจะได้ลงพร้อมกันนะ ไม่งั้นไม่ได้ลงพร้อมกันนะคะ ตาคมพี่อลัน il faut attacher กอดเอวน้องไว้อะขึ้นไปขึ้นไปลูกขึ้นไปน้องอยากให้ลงแบบนั้นลูก อ่าอ่ะน้องเอลินนั่งค่ะนั่งค่ะ อ่านั่งดีๆเดี๋ยวหมอมองบอกค่ะ วิวิ
Allons, tu t'assieds là et puis on, on roule en même temps.
ค่ะอ่ะ
On y va en même temps.
เหมือนตอนที่อยู่ที่
Tu moi te fais rouler et tu restes derrière moi.
parc ไงลูก อ่ะ อ่ะอารัน กอดเอวน้องค่ะกอดเอวน้องค่ะ ข้างหนึ่งอ่ะอ่ะ one two three อ่ะเอลินลงมาลูก
Et
วิ
Mais le truc, c'est que j'ai peur de tomber par terre.
<laughs> no no ไม่ต้องเบลูก
Ok.
โอเคเอาก่อนก่อน อ่ะหนูนั่งค่ะ แล้วคราวนี้ พี่อลัน
J'ai peur.
ไม่ไม่เปิก อ่ะ
Et tiens-moi bien.
กลับกอดเอวน้อง กอดเอวน้องอ่ะไหลเลยลงมาอ่ะ
Et reste collé à moi.
วิ วิอ่ะเอลินปล่อย มือ
Collé à moi quand je... Reste collé à moi quand je descends.
วิ วิ
Oh non.